ในประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้คนที่นี่จะเรียกกีฬาฟุตบอลว่า soccer ครับ ส่วนคำว่าฟุตบอลเดี่ยวๆนั้นสำหรับคนอเมริกันเป็นสแลงที่เข้าใจกันว่าหมายถึงกีฬาอเมริกันฟุตบอลนั่นเองครับ กีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศเขา ที่ถึงแม้จะมีชื่อคล้ายคลึงกับฟุตบอลที่ใช้เท้าเตะแบบที่คนส่วนใหญ่ในโลกเข้าใจกัน แต่กีฬาอเมริกันฟุตบอลนั้น มีวิธีการเล่นและกติกาต่างออกไปจากฟุตบอลธรรมดาโดยสิ้นเชิงเลยครับ National Football League หรือ NFL คือลีกอเมริกันฟุตบอลระดับอาชีพที่เลเวลสูงสุดของประเทศสหรัฐ มีทีมในลีกทั้งหมด 32 ทีม แบ่งออกเป็น 2 สายก็คือ AFC หรือ American Football Conference และ NFC หรือ National Football Conference โดยแต่ละสายจะแบ่งการแข่งขันออกไปตามภูมิภาคของประเทศสหรัฐอเมริกา อย่าง North East West และ South ซึ่งพอจบช่วงฤดูกาลปกตินะครับ ทีมแชมป์แต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะได้เข้าสู่รอบเพลย์ออฟร่วมกับทีมอีก 2 ทีมที่ทำคะแนนได้สูงสุดในฤดูกาลปกติ จะได้เข้าไปในฐานะทีม Wild Card ดังนั้นเนี่ยจะมีทีมอยู่ 12 ทีมในรอบเพลย์ออฟครับ ก่อนที่จะหาเพียง 2 ทีมเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ หรือที่คนทั่วโลกรู้จักกันในชื่อซูเปอร์โบว์นั่นเองครับ แมตช์ชิงแชมป์ NFL อันยิ่งใหญ่ประจำฤดูกาล ส่วนเส้นทางการก้าวสู่การเป็นนักอเมริกันฟุตบอลมืออาชีพใน NFL นั้น เป็นลำดับขั้นตอนไม่ซับซ้อนเลยครับ เหมือนกับอเมริกันเกมส์ทั่วไป โดยวัยที่จะเริ่มถูกจับตามองจากการแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่วัย high school หรือว่ามัธยมปลาย ตลอดไปจนถึงระดับ college และ University หรือวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ ที่เมืองไทยเราเรียกกันว่าระดับอุดมศึกษาครับ โดยวัฒนธรรมการเป็นนักกีฬาของชาวอเมริกันนั้น มันปลูกฝังให้เด็กทุกคนต้องเล่นกีฬาควบคู่ไปกับการเรียน โดยนักกีฬาที่เก่งและสามารถโชว์ผลงานได้ดีในลีกการแข่งขันแต่ละระดับการศึกษา ก็จะมีโอกาสได้รับข้อเสนอเข้าไปศึกษาในสถาบันดัง ๆ ในระดับต่อไป โดยมีข้อแม้ว่านักกีฬาคนนั้นต้องแข่งขันกีฬาประเภทนั้นๆ ให้ในนามของโรงเรียนเป็นข้อแลกเปลี่ยน เหมือนกับนักกีฬาเยาวชนที่เข้าเรียนตามสถาบันเป็นนักกีฬาโรงเรียนในประเทศไทยเราเลยครับ ประตูด่านสุดท้ายของนักกีฬาเยาวชนทุกคนก่อนจะก้าวสู่ระดับมืออาชีพนั้น ก็คือการดราฟต์ตัวครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่นักกีฬาทุกคนที่จะได้ถูกคัดเลือกเข้าไปสู่ทีมระดับมืออาชีพต่อจากการดราฟต์เพราะทีมใน NFL แต่ละทีมต่างก็ต้องใช้ทรัพยากรในการวิเคราะห์ คัดเลือกและเสาะหานักกีฬาที่มีศักยภาพสูงสุดเข้ามาเป็นอนาคตของทีมในฤดูกาลต่อๆไป ซึ่งเป็นที่ชัดเจนมารุ่นต่อรุ่นนะครับว่า นักกีฬาคนใดที่ได้เข้าไปร่วมแข่งขันในลีกกีฬาระดับสูงสุดของประเทศสหรัฐอย่าง NBA NFL หรือ NHL ของกีฬาฮอกกี้นั้น หมายถึงโอกาสในการสร้างชื่อเสียง และรายได้อันมหาศาลที่กำลังรอเขาอยู่ หากเขาไม่ทะเลถลายออกนอกทาง ซึ่งก็คล้ายๆกับฟุตบอลในบ้านเรานั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไปต่อในระดับมืออาชีพ หลายคนต้องพบเหตุให้หันเหเป้าหมายในชีวิตออกไปทิศทางอื่น ทั้งอย่างเต็มใจและไม่เต็มใจ เพราะการศึกษาของเยาวชนก็เหมือนกันทั่วโลกครับ เราจะชอบเล่นกีฬามากเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราจะทิ้งการเรียนไม่ได้เสมอครับ ในวันนี้ฟันเฟืองเรื่องบอลเด็กของเรา มีเรื่องราวจากชีวิตจริงของนักอเมริกันฟุตบอลผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง มาเล่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ Kurt Warner The American Underdog Kurt Warner เป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตมาจากรัฐไอโอวาครับ เขามีเป้าหมายอยากจะเป็นนักอเมริกันฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็ก โดยที่มีโจ มอนทานาสุดยอดควอเตอร์แบ็กระดับตำนานของประเทศสหรัฐเป็นไอดอลของเขาครับ และแน่นอนครับ น้องเคิร์ตเขาเองก็เล่นในตำแหน่งควอเตอร์แบ็กเช่นเดียวกัน เคิร์ตมีความฝันในวัยเด็กว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องได้ลงเล่นเกมรอบชิงระดับโลกอย่างซูเปอร์โบว์ครับ และความฝันนี้ก็ไม่ต่างจากเด็กชายชาวอเมริกันอีกหลายคนที่มีเป้าหมายเช่นเดียวกับเคิร์ตครับ เพราะกีฬาอเมริกันฟุตบอลเป็นหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความนิยม และมีการแข่งขันสูงสุดกีฬาหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา Kurt Warner เกิดที่เมืองเบอร์ลิงตัน ก่อนที่จะย้ายไปเติบโตในเมืองเซดาแรพิดในรัฐไอโอวา ซึ่งก็โชคร้ายนะครับ ที่พ่อกับแม่ของเขาเนี่ยแยกทางกันตอนที่เคิร์ตมีอายุได้เพียง 4 ขวบเท่านั้นเอง เขาเล่นอเมริกันฟุตบอลตั้งแต่ยังเล็ก และมีความสามารถถึงระดับเป็นดาวเด่นในโรงเรียนมัธยมปลาย ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ย ในปีสุดท้ายก่อนที่จะจบ high school ผู้เล่นในเกรด 12 นักกีฬาดาวเด่นแต่ละคน ต่างก็เฝ้ารอการทาบทามและข้อเสนอจากมหาวิทยาลัยระดับชั้นนำทั่วสหรัฐ ซึ่งเคิร์ตเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เขาอยากเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยประจำรัฐไอโอวาหรือ Iowa State University ซึ่งในช่วงเวลานั้นเอง มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีขุมกำลังทีมอเมริกันฟุตบอลที่มีชื่อเสียงมากพอสมควรในระดับการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในมหาวิทยาลัยของสหรัฐครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมมหาลัยชั้นนำในดิวิชั่นการแข่งขันระดับมหาวิทยาลัยที่สูงที่สุดของสหรัฐในช่วงเวลานั้นเลยครับ แต่นับคืนวันที่ผ่านไป มหาวิทยาลัยที่เดียวที่ยื่นข้อเสนอมาให้กับเคิร์ตก็มีเพียง The University of Northern Iowa ซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีทีมอเมริกันฟุตบอลระดับกลางๆ ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่ได้สูงเท่าที่เดิมที่เขาเคยหวังไว้ มิหนำซ้ำดิวิชั่นที่ทีมนี้ยังเล่นอยู่ก็เป็นดิวิชั่นระดับรอง ไม่ได้สูงที่สุดเหมือนมหาวิทยาลัยที่เขาอยากเข้าไปในตอนแรก แต่ในอีกมุมหนึ่ง เคิร์ตเองก็มองว่าการที่ได้ลงเล่นในระดับล่างลงมาเช่นนี้ ก็อาจเป็นโอกาสที่เขาจะได้รับเวลาลงเล่นมากขึ้นจากโค้ชเพื่อพัฒนาและพิสูจน์ตัวของเขาเองก็ได้ครับ เคิร์ตตัดสินใจรับข้อเสนอและเข้าสู่รั้ว The University of Northern Iowa แต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ราบเรียบตั้งแต่เริ่มครับ สถานการณ์กลับไม่เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังไว้ ตั้งแต่ได้เข้ามหาวิทยาลัยนี้ เคิร์ตตกเป็นควอเตอร์แบ็กตัวสำรองในทีมถึง 3 ปีเต็มๆ แต่เคิร์ตเองก็ไม่เคยล้มเลิกเป้าหมายและความเชื่อของเขาครับ ก่อนจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในปีสุดท้ายของการเรียนมหาวิทยาลัย หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Senior Year นั่นเองครับ และแน่นอนว่ายิ่งเวลาผ่านไป การดราฟต์ตัวเข้าสู่ NFL ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ แม้ว่าเคิร์ตจะโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรด้วยการพาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ แถมยังได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกในดิวิชั่นในฤดูกาลนั้นด้วยครับ เพียงแต่ว่าดิวิชั่นที่มหาวิทยาลัยของเขาเล่นอยู่นั้นเป็นดิวิชั่นระดับกลาง ซึ่งลีกในมหาลัยของสหรัฐอเมริกานั้น แบ่งดิวิชั่นตามผลงานของทีม ซึ่งก็คือระบบดิวิชั่นที่เหมือนกับในฟุตบอลยุโรปและฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งเหตุผลนี้เองที่ทำให้แมวมองหลายคนต่างก็จับจ้องแต่การแข่งขันในระดับดิวิชั่นสูงสุดเสียมากกว่า และแม้ว่าจะมีความหวังเล็กๆอยู่บ้าง ตลอดการแข่งขันในฤดูกาลนั้น แต่ที่สุดแล้ว Kurt Warner ก็ไม่ได้ถูกดราฟต์เข้าสู่ NFL เลยครับ แม้ว่าหลังการดราฟต์ในปีนั้น เคิร์ตเองจะถูกเรียกตัวเข้าไปร่วมทดสอบฝีมือในช่วงสั้นๆ กับทีม Green Bay Packers แต่สุดท้ายแล้วการเซ็นสัญญาอาชีพก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเคิร์ตเขาครับ ตามหลักปฏิบัติแล้ว สถานการณ์แบบนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าความฝันสู่ NFL ของเคิร์ตนั้นได้จบลงแล้ว แต่นี่คือ Kurt Warner ชายผู้เชื่อมั่นในความฝัน และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ช่วงปีสุดท้ายในมหาวิทยาลัยของเคิร์ตนั้น เขาได้คบหากับหญิงสาวที่ชื่อเบรนดาครับ เบรนดาเป็นแม่ม่ายลูกสอง ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ด้วยดี และแม้ว่าฐานะของทั้งสองคนในตอนนั้นจะค่อนข้างลำบาก แต่ต่างฝ่ายต่าง support ซึ่งกันและกัน เพื่อให้แต่ละคนได้ทำในสิ่งที่ตนเองรัก โดยที่เคิร์ตนั้นคอยให้กำลังใจเบรนดาให้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเรียนพยาบาลในระดับมหาวิทยาลัยให้สำเร็จครับ ส่วนเบรนดาเธอก็รู้ดีว่าเคิร์ตมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะเล่นอยู่ใน NFL และเธอเองก็คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เคิร์ตในทุกสถานการณ์ หลังจากจบมหาวิทยาลัย Kurt Warner ต้องเข้าไปทำงานเป็นพนักงานจัดเรียงของในซูเปอร์มาร์เก็ต และรับค่าแรงเพียงชั่วโมงละ 5.5 ดอลลาร์สหรัฐ เพียงเพื่อให้เขามีรายได้มาหาเลี้ยงปากท้อง และจะได้มีเวลาหลังเลิกงานในการฝึกซ้อม รักษาสภาพร่างกาย เพื่อรอคอยโอกาสในการเล่นอเมริกันฟุตบอลในระดับที่สูงขึ้นในปีต่อๆไปครับ ดูเหมือนว่าความฝันในการเล่น NFL ของเคิร์ตนั้นจะอยู่ไกลลิบและแทบมองไม่เห็นปลายทางเลยด้วยซ้ำ แต่เบรนด้าเองก็คอยบอกให้เคิร์ตอย่ายอมแพ้ และเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองอยู่เสมอ และอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำคัญของเคิร์ตก็คือเด็กชายวัย 8 ขวบที่ชื่อแซคครับ แซคเป็นลูกของเบรนด้าที่มากับสามีเก่า ซึ่งเด็กน้อยคนนี้นั้นน่าสงสารมากๆครับ แซคเองต้องโชคร้ายประสบกับอุบัติเหตุทำให้สมองบวม และเสียการมองเห็นของเขาไปโดยถาวรเมื่อตั้งแต่อายุเพียงไม่กี่เดือน แต่จากเหตุการณ์อันโชคร้ายที่ทำให้เขาตาบอดตั้งแต่อายุยังน้อยนั้น แซคเองก็ได้สู้ชีวิตมาจนถึงอายุ 8 ขวบ และได้พิสูจน์ให้ตัวพ่อบุญธรรมอย่างเคิร์ตได้เห็นว่า เด็กน้อยคนนี้ก็เป็นนักสู้อย่างแท้จริง แซคเองต่อสู้จนเอาชีวิตรอดมาได้จากอุบัติเหตุครั้งนั้นครับ แม้จากเหตุการณ์นั้น หมอจะบอกว่าแซคอาจจะไม่รอด แม้หมอจะบอกว่าแซคอาจจะเดินไม่ได้ หรืออาจจะพูดไม่ได้อีกเลยด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วแซคก็รอดมาได้แซคก็เดินได้ และแซคก็กลับมาพูดได้ครับ เด็กน้อยผู้ก้าวผ่านความตาย และทำเรื่องที่ใครต่อใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ เขาเป็นทั้งกำลังใจและแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ต่อชีวิตของ Kurt Warner ชีวิตในช่วงนั้นของครอบครัวเบรนด้าและเคิร์ตลำบากเป็นอย่างมากครับ ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะคล่องนัก แต่เคิร์ตเองก็ยังคอยแบ่งเวลาฝึกซ้อม เพื่อพัฒนาร่างกายและรักษาความฟิตควบคู่ไปกับการทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต และแน่นอนว่าเขาไม่เคยทิ้งความฝันของตัวเองครับ เขายังเชื่อมั่นในความฝันเหมือนที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอ แม้ความเป็นจริงในตอนนั้นเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นปลายทางเลยแม้แต่น้อย เขาอดทนอยู่หลายปี ในที่สุดแล้ว ด้วยจังหวะและการเล่นตลกของโชคชะตาชีวิตหลาย ๆ เหตุการณ์ทำให้เขาตัดสินใจรับข้อเสนอจากทีมใน The Arena Football League ในทีมที่ชื่อว่า Iowa Barnstormers ซึ่งเขามองว่าการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในลีกนี้นั้น ไม่ใช่อเมริกันฟุตบอลเพียงด้วยซ้ำครับ ต้องอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนะครับ ว่า Arena Football League นั้นเป็นลีกอเมริกันฟุตบอลระดับรอง เล่นคู่ขนานไปกับ NFL ครับ เพราะกีฬาอเมริกันฟุตบอลในสหรัฐนั้นเป็นที่นิยมอย่างมาก และมีการแข่งขันระหว่างนักกีฬาที่สูง ซึ่งใน Arena Football League เนี่ยมีการลดขนาดพื้นที่สนามให้เล็กลงมา ลดจำนวนของผู้เล่นในสนาม เล่นกันในสนามในร่ม ปรับเปลี่ยนรูปแบบของกติกาบางอย่าง เพื่อเล็งกลุ่มเป้าหมายใหม่ที่มีธีมที่จะ entertain มากขึ้นครับ ซึ่งกลับมาที่สถานการณ์ของเคิร์ตนั้น ก็เป็นที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยความจำเป็นในชีวิตตอนนั้น เขาจำเป็นต้องตอบรับข้อเสนอนี้ เพื่อให้ตัวเองได้กลับไปโลดแล่นในเวทีอเมริกันฟุตบอลอาชีพครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นลีกรอง กติกาบางอย่างนั้นเปลี่ยนไปจาก NFL แต่ Arena Football League ก็มีความนิยมที่สูง และมีจำนวนคนดูที่ติดตามมากขึ้นมากขึ้นนับวันคืนครับ ซึ่งการได้ไปเล่นใน The Arena Football League นั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับนักอเมริกันฟุตบอลอย่างเคิร์ตนะครับ ด้วยขนาดสนามที่เล็กลง ด้วย speed ของเกมที่เร็วขึ้น เคิร์ตเองต้องปรับตัวมากพอสมควร แต่สุดท้ายแล้วหัวใจนักสู้ของเขาก็ยังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่เวลาผ่านไป เคิร์ตเองก็ได้เป็นถึงซูเปอร์สตาร์ใน The Arena Football League นี้ครับ แต่ความฝันในการได้ไปเล่นใน NFL ของเขานั้นยังอยู่ไกลลิบ ในช่วงเวลานั้นเอง เคิร์ตได้ตัดสินใจแต่งงานกับเบรนด้าอย่างเป็นทางการ และครอบครัวของเขาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก เขาเริ่มมีฐานะทางการเงินที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งสำหรับชาวอเมริกันบางคนนั้น ชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีระดับนี้ อาจทำให้เขาละทิ้งความฝันในการเล่นใน NFL ไปแล้วด้วยซ้ำครับ แต่ไม่ใช่สำหรับ Kurt Warner เขาไม่มีวันที่จะทิ้งความฝันของเขา ความฝันของเขานั้นมีค่ามากกว่าอะไรทั้งสิ้น ตลอดเวลาที่ได้เล่นอยู่ใน The Arena Football League เคิร์ตเองเฝ้ารอโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอจาก NFL อยู่เสมอ แม้ว่าความเป็นจริงในตอนนั้นไม่เคยมีผู้เล่นในโลกคนใดเลย ที่ก้าวจากระดับ The Arena Football League ขึ้นไปประสบความสำเร็จใน NFL เลยครับ นักวิเคราะห์และผู้คนส่วนใหญ่ในช่วงเวลานั้น มองว่าระดับการแข่งขันนั้นต่างกันมาก NFL เป็นลีกอเมริกันฟุตบอลที่มีการแข่งขันที่ซับซ้อน อาศัยทักษะและความฟิตของร่างกาย ที่เรียกได้ว่าอยู่ในคนละเลเวลกับ The Arena Football League เลยครับ แม้ว่าเคิร์ตเองจะเป็นถึงระดับซูเปอร์สตาร์ในลีกที่เขาเล่นอยู่ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยด้วยซ้ำครับ ว่าเขาจะมาเป็นผู้เล่นใน NFL ได้ หลังจากหลายปีใน Arena Football League นั้น Kurt Warner ก็ได้รับข้อเสนอจากทีมใน NFL กับทีม St. Louis Rams ซึ่งเขาเองก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยที่จะตอบรับข้อเสนอนั้นครับ แต่หลังจากได้เข้าไปร่วมทีมได้ไม่นาน หนทางของเขาก็ไม่ได้ราบรื่น เขาเป็นเพียงควอเตอร์แบ็กตัวสำรองของทีมเท่านั้น โดยในฤดูกาลแรกที่ได้ลงเล่น Kurt Warner เป็นถึงควอเตอร์แบ็กมือ 3 ให้กับทีมครับ ก่อนที่เขาจะได้ขยับขึ้นมาเป็นมือ 2 ในฤดูกาลถัดมา โดยการเป็นตัวสำรองให้กับเทรนต์กรีนควอเตอร์แบ็กดาวรุ่งตัวความหวังของทีมเซนต์ลุยส์แรมในฤดูกาลช่วงนั้นครับ ซึ่ง Kurt Warner ณตอนนั้นเป็นเพียงไอ้หนุ่มบ้านนอกนักกีฬา no name ที่ไม่มีใครเคยรู้จัก ไม่ได้ผ่านการ draft เข้ามาเหมือนกับนักกีฬาชั้นนำคนอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาที่เล่นตลกมาตลอดกับชีวิตของเคิร์ตนั้นกำลังจะหยิบยื่นโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาให้กับเคิร์ตครับ ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลปี 1999 เทรนต์กรีนควอเตอร์แบ็กตัวจริงของเซนต์ลุยส์แรมเกิดโชคร้ายบาดเจ็บที่หัวเข่า ต้องพักยาวตลอดทั้งปี ซึ่งด้วยเหตุนี้เองทำให้ดิกเวอร์มิลหัวหน้าโค้ชของทีมเซนต์ลุยส์แรมส์ตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการมอบตำแหน่งควอเตอร์แบ็กตัวจริงของทีมให้กับ Kurt Warner ท่ามกลางคำถามมากมายจากสื่อมวลชนและแฟนๆ เอาง่ายๆครับ ผู้คนในวงการอเมริกันฟุตบอลณช่วงนั้น แทบไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเคิร์ตเลย แต่หลังจากนั้นเองตำนานเทพนิยายทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ Kurt Warner แสดงผลงานได้ดีเป็นอย่างมาก ดีแบบไม่น่าเชื่อ ขว้างแล้วขว้างอีกจนพาทีมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ และถ้าคุณว่าเรื่องนี้มันเจ๋งแล้ว เรื่องที่ช็อกคนทั้งโลกต่อมาอีกก็คือ Kurt Warner ได้พาทีมเซนต์ลุยส์แรมเข้าสู่รอบชิงของซุปเปอร์โบว์รายการที่เขาใฝ่ฝันจะได้ลงเล่นมาตลอดทั้งชีวิต และตำนานเทพนิยายแห่งนี้ก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์แบบ ด้วยการที่เคิร์ตนั้นได้พาทีมที่เชื่อมั่นในตัวเขาผงาดขึ้นด้วยการคว้าแชมป์ NFL ในปีนั้น และเขาเองยังได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ในฤดูกาลนั้นด้วยครับ ทั้งแชมป์ซุปเปอร์โบว์และรางวัล MVP ในฤดูกาลนั้น ได้เป็นที่ประกาศให้โลกเห็นแล้วครับ ว่าเด็กหนุ่มบ้านนอก ควอเตอร์แบ็กตัวสำรอง ก็กลายเป็นคนดังที่ผู้คนทั่วทั้งสหรัฐอเมริกานั้นรู้จักเขาในช่วงข้ามคืน หลังจากวันนั้นเองไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของ Kurt Warner ครับ เขาได้สร้างสถิติมากมายใน NFL เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น quarterback ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกันฟุตบอล รวมถึงได้ถูกเสนอชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศหรือว่า Hall of Fame ของ NFL ในปี 2017 ด้วยครับ ซึ่งถ้าหากคุณเป็นแฟนคลับของอเมริกันเกมทั่วไปอยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ได้ครับว่าการที่คนคนหนึ่งถูกเสนอชื่อเข้าสู่ Hall of Fame นั้น นับเป็นเกียรติรางวัลสูงสุดของการเป็นนักกีฬาของคนคนนั้นแล้วครับ ตั้งแต่ในวันที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเขา เขายังเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ หากในวันที่ไม่มีใครเห็นความสามารถของเราเลยสักคน จงเชื่อมั่นในตัวเองครับ เราจะหวังและรอให้คนอื่นมาเชื่อมั่นและจูงเราไปสู่ความสำเร็จไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ Kurt Warner อยากจะสื่อสารกับผู้คนทั่วโลก นี่คือ American Underdog ของแท้ ชายผู้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกปัญหาในชีวิต ชายผู้ไม่เคยล้มเลิกในความฝันของตัวเอง ชายผู้เชื่อว่าทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปได้ และเขาก็พิสูจน์ให้กับทั้งโลกนี้ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้จริง ๆ ครับ น้องๆทุกคนก็เช่นกันครับ ถ้าน้องๆมีความฝัน ขอให้รักษามันเอาไว้ เชื่อในความฝันของเรา อดทนทำงานอย่างหนัก อย่าย่อท้อต่อโชคชะตา อย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ นานา วันนี้คุณอาจจะผิดหวัง วันนี้คุณอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่อย่าล้มเลิก อย่าทิ้งความฝันครับ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ ทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะสักวันหนึ่ง โอกาสอาจวิ่งเข้ามาหาเราโดยที่ไม่ทันตั้งตัวครับ ทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปได้เสมอ ขอเพียงคุณเชื่อในความฝัน สักวันมันต้องเป็นของเราครับ วันนี้ฟันเฟืองเรื่องบอลเด็ก กราบลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ